จินตนาการดูสิถ้าอาหารเม็ดเล็กๆสีดำหรือสีขาวสามารถเปลี่ยนชีวิตการกินของคุณได้จริงๆ แต่จริงหรือแค่เป็นอีกหนึ่งกระแสที่พัดผ่านไป นี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจที่คุณต้องอ่านต่อเพราะมันมาจากการทดลองตัวต่อตัวของนักโภชนาการมืออาชีพ แต่เดี๋ยวก่อนนี่เป็นซูเปอร์ฟู้ดที่แท้จริง หรือแค่คำโฆษณาที่เกินจริง มาดูกันว่าการกินเมล็ดเจีย 7 วันจะนำไปสู่ผลลัพธ์อะไรบ้าง และทำไมบางคนถึงยังสงสัยในสรรพคุณของมัน นักโภชนาการชื่อดังอย่างลอเรน มาเนเกอร์ได้ตัดสินใจลงมือทดลองด้วยตัวเอง เพื่อไขคำถามที่หลายคนยังข้องใจ เมล็ดเจียที่ถูกยกย่องว่าเป็นซูเปอร์ฟู้ดนั้นเป็นของจริงหรือแค่กระแสฮิตที่ไม่มีเนื้อหา เธอเลือกกินเมล็ดเจียอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 7 วันเต็มเพื่อพิสูจน์ว่ามันจะส่งผลดีต่อร่างกายอย่างที่ผู้คนเล่าขานหรือไม่ถ้าคุณเป็นมือใหม่ ที่อยากรู้เรื่องอาหารสุขภาพเมล็ดเจียเหล่านี้มาจากพืชตระกูลเซเวียฮิสทานิเคอร์ซึ่งอุดมไปด้วยไฟเบอร์สูง โปรตีนคุณภาพกรดไขมันโอเมก้า-3ที่ดีต่อหัวใจ และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วย ต่อสู้กับความเครียดจากสิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวันลองนึกภาพเมล็ดเล็กๆเหล่านี้เป็นเหมือนฮีโร่ตัวย่อที่บำรุงร่างกายได้หลายด้านเลยทีเดียว ผู้เชี่ยวชาญจาก Harvard Health ได้กล่าวชัดเจนว่า การรับประทานเมล็ดเจียอาจช่วยลดความดันโลหิต ลดระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีบำรุงสุขภาพหัวใจและสมองรวมถึงปรับปรุงระบบขับถ่าย ให้ทำงานได้ดีขึ้น และยังช่วยควบคุมน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมือนกับเพื่อนคู่ใจที่ช่วยให้คุณรู้สึกสดชื่น และมีพลังงานมั่นคงตลอดวันแต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนเห็นต่าง บางคนกลับมองว่าเมล็ดเจียอาจไม่มีประโยชน์มากมาย เท่าที่โฆษณาหรือแม้แต่เป็นอันตรายหากกินไม่ถูกวิธีเพราะอาจก่อให้เกิดการอุดตันในระบบย่อยอาหารได้ตัวอย่างเช่น หากคุณกินเม็ดเจียแห้งๆโดยตรงโดยไม่เตรียมตัวมันอาจทำให้เกิดปัญหาในลำคอหรือกระเพาะอาหาร ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้เริ่มต้นควรระวังอย่างยิ่ง และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้าม คำเตือนจากเว็บไซต์ Headline ที่สำคัญมากสำหรับมือใหม่ เมล็ดเจียสามารถดูดซับน้ำได้ถึง 12 เท่าของน้ำหนักตัวเองหากไม่แช่ในของเหลวก่อน รับประทานมันจะขยายตัวในร่างกายและอาจก่อให้เกิดการอุดตัน เช่นในลำคอหรือแม้แต่ในลำไส้ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายวิธีที่ปลอดภัยที่สุดคือแช่เมล็ดเจียในน้ำหรือนมประมาณ 10-20 นาทีก่อนกินทุกครั้ง เพื่อให้มันนุ่มและย่อยได้ง่ายขึ้นลองนึกภาพว่ามันเหมือนกับการเตรียมเมล็ดพันธุ์ก่อนปลูก ถ้าไม่เตรียมดีมันก็ไม่เติบโตแข็งแรง หลังจากลอเรนกินเมล็ดเจียครบ 7 วันเธอสังเกตผลลัพธ์ที่น่าสนใจหลายประการในช่วงแรก เธอต้องปรับตัวกับสัมผัสของเมล็ดเจียที่อาจรู้สึกแปลกสำหรับบางคน โดยเริ่มจากการผสมใส่ในโยเกิร์ตกรีกเพื่อให้ง่ายต่อการกินก่อนจะลองทำพุดดิ้งเมล็ดเจียด้วยนมและน้ำเชื่อมเมเปิลซึ่งกลายเป็นอาหารเช้าที่รวดเร็วอิ่มท้องและแถมยังเป็นเมนูที่ทำเองได้ง่ายในบ้านนอกจากนี้เธอยังโรยเมล็ดเจียบนสลัดเพื่อเพิ่มเนื้อสัมผัสที่น่ากินหรือปั่นรวมในสมูทตี้ระหว่างทำงานเพื่อเพิ่มไฟเบอร์และโปรตีนให้กับชีวิตประจำวันที่วุ่นวาย ผลลัพธ์ที่เห็นชัดที่สุดคือระบบขับถ่ายที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดลอเรนเล่าว่า ภายในไม่กี่วันร่างกายของฉัน เริ่มย่อยอาหารและขับถ่ายได้สม่ำเสมอมากขึ้น และเมื่อถึงสิ้นสัปดาห์ ทุกอย่างทำงานราบรื่นราวกับนาฬิกาที่เข็มตรงเวลา นอกจากนี้เธอยังรู้สึกอิ่มนานขึ้นระดับพลังงาน คงที่ไม่หิวกระหายระหว่างมื้ออาหาร และลดความอยากของหวานที่มักเป็นปัญหาสำหรับใครหลายคน เหมือนกับว่ามีเพื่อนคู่กายที่ช่วยควบคุมความอยากอาหารได้ดีเยี่ยม แต่ก็มีข้อเสียเล็กน้อยที่เธอชี้ให้เห็นด้วยนะ เมล็ดเจียมักติดตามซอกฟันหลังกินเสร็จ ทำให้เธอต้องพกไหม ขัดฟันติดตัวตลอดเวลาเพื่อรักษาฟันขาว และสุขภาพช่องปากอย่างไรก็ตามลอเรนยกย่องเมล็ดเจียในด้านความยืดหยุ่น ในการปรุงอาหาร เพราะมันสามารถใส่ได้ในหลายเมนูโดยไม่รู้สึกฝืน หรือเปลี่ยนรสชาติอาหาร และยังมีรสชาติอร่อยในแบบของมันเองที่ไม่หวานหรือเค็มเกินไปเหมือนกับเครื่องเคียงที่อเนกประสงค์สำหรับคนรักสุขภาพ มาถึงบทสรุปของการทดลองนี้ลอเรนสรุปว่าผลที่เธอได้รับสอดคล้องกับข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่เชื่อถือได้เมล็ดเจียช่วยเสริมไฟเบอร์โปรตีนโอเมก้า-3และแร่ธาตุสำคัญต่างๆให้กับร่างกาย ช่วยดูแลระบบย่อยอาหาร ให้ทำงานได้ดีรักษาระดับความอิ่ม และบำรุงหัวใจได้จริงๆ แต่เธอก็ย้ำเตือนว่าไม่มีซูเปอร์ฟู้ดใดๆ ที่จะทำให้สุขภาพของคุณ สมบูรณ์แบบได้เพียงอย่างเดียว มันต้องอาศัยการกินอย่างสมดุล และการออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยเสมอ ถ้าคุณอยากเริ่มต้นปรับพฤติกรรมการกินเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นลองเติมเมล็ดเจียวันละ1ช้อน ชาในมื้ออาหารต่างๆ ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ง่ายดายและเห็นผล ลอเรนแนะนำพร้อมเตือนว่า ควรเริ่มจากปริมาณน้อยก่อนและอย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆทุกวัน เพื่อช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลองนึกถึงตัวอย่างง่ายๆ เช่นใส่ในโอ๊ตมีลเช้า หรือโรยบนโยเกิร์ตเพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ โดยไม่เสียเวลามากนัก แต่เดี๋ยวก่อนนี่เป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับการถกเถียง คุณคิดว่าเมล็ดเจียเป็นซูเปอร์ฟู้ดที่แท้จริง หรือแค่กระแสเท่านั้น หากมีคนบางคนมองว่ามันอาจไม่เหมาะกับทุกคน เพราะอาจก่อให้เกิดปัญหากายภาพ หากไม่กินอย่างถูกต้องคุณเห็นด้วยหรือไม่ บางคนอาจโต้แย้งว่าการพึ่งพาอาหารซูเปอร์ฟู้ดเพียงอย่างเดียวอาจทำให้เรามองข้ามการกินอย่างหลากหลาย คุณคิดอย่างไร แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างสิ เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับผลการทดลองนี้ และมีประสบการณ์อะไรกับเมล็ดเจียบ้าง แหล่งอ้างอิง 1. Mirror https://www.mirror.co.uk/ 2. Headline https://www.headline.com/ 3. Harvard Health https://www.health.harvard.edu/